สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ ได้เอาข้าวมากินนะครับ ใส่ถุงมาจากบ้านนะครับ ห่อปิ่นโตมา อันนี้เป็นข้าวเช้านะครับ ข้าวเช้า อันนี้ช้อน ช้อน อันนี้ข้าวนะครับผม อันนี้กับข้าวนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกัน อันนี้ข้าวนะครับ อันนี้ข้าว อันนี้ข้าว อันนี้อะไรเอ่ย นี่เนื้อทอดนะครับ เนื้อทอด อาหารเช้านะครับผม อันนี้มากินกับน้ำวิตามินซีนะครับ วิตามินซีก็กลิ่นลิ้นจี่นะครับ อันนี้เราสองขวดเลย กินน้ำ ขอบคุณสปอนเซอร์ครับ ที่ให้น้ำมากิน <laughs> เดี๋ยวเราเปิดแมสก่อนครับ กินข้าวแล้วก็เปิดแมสนะครับ อย่าลืมเปิดนะครับ อันนี้ก็ช้อนนะครับ กินข้าว ก็ขอเชิญกินข้าวเช้าด้วยกันนะครับผม นี่ห่อมาจากบ้านนะครับ นี่กับข้าวครับ มื้อเช้าอร่อยๆ ครับ กินแล้วสดชื่นนะครับ อร่อยดีครับ เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันนะครับผม ข้าวอร่อยนะครับ กินข้าวให้อร่อยนะครับผม